กระผมขอกราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านดรธนาดงพิมาย ได้กล่าวให้โอวาทและก็กล่าวเปิด การแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม ประจำปีการสองพันห้าร้อยหกสิบสามเชียงขวัญพิทย์เกมขอกราบเรียนครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม ท่านผู้บริหาร ท่านแขกผู้มีเกียรติ คุณครูโรงเรียนเชียงขวัญ ที่เคารพลูกๆนักกีฬา ที่รักทุกคน วันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด ท่านดรอดุลศักดิ์บุญอเนก ท่านติดภารกิจนะครับจึงได้มอบหมายให้ ผมมาทำหน้าที่ ประธานเปิด การแข่งขันกีฬา ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องของตัวผมเอง ขอบคุณทางทีมงานโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้น ให้ลูกๆนักกีฬาทุกคนได้แสดงออก กลุ่มสาระการเรียนรู้ศึกษาพละศึกษา ที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น ขอบคุณ ผู้บริหาร ในเครือข่ายโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมที่มาให้กำลังใจลูกๆทุกคน ขอบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะข้าพเจ้าขอเปิด การแข่งขันกีฬาสีภายใน โรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และขอให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์จัดการแข่งขันทุกประการสวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานลั่นฆ้องชัยเพื่อเปิดการแข่งขันกีฬาสีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติค่ะขอเชิญทุกท่านได้นั่งพักผ่อนที่บริเวณด้านบนประรำพิธีนะคะ ทั้งหมดซ้ายหัน
มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หมู่ที่สอง บ้านเขือง ตำบลบ้านเขือง อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด บิดาชื่อนายคำเบาพิมพ์แหวน มารดาชื่อนางปอนนรคุณ มีพี่น้องสี่คน นักกีฬาเป็นบุตรคนที่สี่ ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบ้านเขือง ตำบลบ้านเขือง อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รองชนะเลิศอันดับสอง วอลเลย์บอลหญิงในร่มรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี การแข่งขันกีฬากีฬานักเรียน มัธยมศึกษาร้อยเอ็ดเกม ครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ในการแข่งขันแห่งชาติ เขตการศึกษาที่สาม ณ จังหวัดมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง โรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม นักกีฬาคบเพลิง นางสาวพิราพรพิมพ์แหวน
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงปีการศึกษา นักกีฬาทั้งสี่สีนะคะรวมทั้งขบวนของโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมนะคะก็กำลังจะเคลื่อนผ่านนะคะ ในขณะนี้วงดุริยางค์ของ จังหารทิตวิริยาประชาสรรค์นะคะได้เคลื่อนที่ผ่านหน้าท่านประธานนะคะและแขกผู้มีเกียรติค่ะ สวยงามนะคะก็ขอขอบพระคุณทางโรงเรียนจังหารทิตวิริยาประชาสรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นขบวน คณะกีฬาสีนะคะจากโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะนำโดยครูโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมนะคะตามด้วยคณะสีแดงค่ะคณะสีเหลืองคณะสีน้ำเงินและคณะสีเขียวนะคะ ปีนี้นะคะลูกหลานของเรานะคะแต่ง หน้าทำผมใส่ชุดสวยแล้วบางคนแทบจะจำไม่ได้นะคะว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนไหนนะคะเป็นเชียงขวัญพิทยาคมทั้งหมดเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จำลูกหลานท่านได้ไหมคะ สวยทุกสีนะคะปีนี้เริ่มสวยมาตั้งแต่ขบวนของเชียงขวัญพิทยาคมแล้วนะคะตามขบวนนายเอกคทากรโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะ นพรัตน์แต้คำนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งค่ะตามมาด้วยนางสาวกนกวรรณมโนใจนะคะและนางสาวสิรินทิพย์โพเทียมนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมนะคะนายคมสันผู้ประสานและนางสาวสายเฟิร์นคานิวันนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งค่ะ
เป็นการแซงเข้าป้ายนะครับ ว่าตั้งใจ เอา เอาเลย โอ้โห น้ำใจนะครับ ความเป็นนักกีฬานะครับ
หลังจากที่ขบวนนักกีฬาเดินผ่านนะคะก็จะทำความเคารพท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะคะ คทากรไม้หนึ่งเพิ่งกลับมาจากแข่งกีฬาฟุตบอลนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ทุกคนสมกับเป็นนักกีฬาจริงๆนะคะ ผู้ถือธงโรงเรียนปีนี้ได้แก่นายณัฐพัฒน์ ธานีวันประธานนักเรียนโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะ ตามมาด้วยขบวนเกียรติยศนะคะจากนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะสำหรับขบวนพาเหรดสีแดงนะคะผู้ถือคทากรไม้ที่หนึ่งนะคะ นายพบคำจันทพัฒน์ค่ะนางสาวปิยพรฝางแดงและนางสาวพัชราวรรณจันทชำนิค่ะผู้ถือป้ายสีแดงค่ะนางสาววราพรเนตรอุดรและเด็กหญิงเหมือนฝันจอมหงสานะคะธิดาสีสีแดงปีนี้สวยมากค่ะนางสาวรัตนาพรคุยลำเจียมนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งนะคะตามมาด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์ค่ะวันนี้ทุกท่านจะได้รับชมเชียร์ลีดเดอร์สีแดงนะคะสวยงามบอกคุณครูว่าแต่งหน้าทำผมตีหนึ่งนะคะสู้มากมากนะคะ เป็นความตั้งใจนะคะอยากจะให้ทุกท่านได้รับชมรับเชียร์นะคะทั้งกีฬาและเชียร์ลีดเดอร์นะคะตามมาด้วยขบวนรณรงค์การเลือกตั้งรณรงค์สุขภาพนะคะและรณรงค์ให้ทุกคนห่างไกลยาเสพติดค่ะ ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนจากนักกีฬาสีเหลืองค่ะผู้ถือคทากรสีเหลืองนะคะนางสาวอักษรนาคชาตรีนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งค่ะผู้ถือป้ายสีเหลืองค่ะนางสาวจีรนันท์ทุนเยี่ยมและนางสาวอุราพรกมลอินนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งค่ะตามมาด้วยธิดาสีเหลืองก็สวยไม่แพ้สีแดงนะคะปีนี้นางสาวนันทพัฒน์ปัดใสนะคะลูกบ้านไว้ลืมนะคะลูกสาวบ้านไว้ลืมมาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะคะวันนี้ค่ะตามมาด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์ในทีมที่ชื่อว่าการละเล่นพื้นบ้านของสาวน้อยน่ารักนะคะปีนี้สีเหลืองมาในทีมอนุรักษ์ไทยนะคะ ผู้ถือธงสีเหลืองนะคะนายปรีชาพลเฉียดหนองยูงและคณะนะคะนักกีฬาสีเหลืองปีนี้เพียบพร้อมนะคะจำนวนมากและมาด้วยขบวนรณรงค์นะคะให้ทุกท่านห่างไกล ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะนักกีฬาสีเหลืองเข้าแถวเป็นระเบียบสวยงามนะคะ หัวหน้าคณะสีเหลืองในปีนี้นะคะคุณครูศรีสง่าพิพัฒนมงคลค่ะ คณะสีน้ำเงินนะคะตามมาสวยงามค่ะนำมาโดยคทากรนะคะนายณัฐวุฒิสาครินค่ะนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งนะคะนางสาวสุมาตราอารีเอื้อและนางสาวเมฆลาคิดโสภานักเรียนชั้นม ห้า ค่ะ เมื่อผ่านท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะคทากรและนักกีฬาทุกคนนะคะจะทำความเคารพท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติค่ะ สีน้ำเงินมาในทีมอบอุ่นสวยงามนะคะสง่างามผู้ถือป้ายสีน้ำเงินค่ะนางสาวเบญจวรรณวินทชัยและนางสาวโชติรสแก้วปัญญานักเรียนชั้นม ห้า ค่ะ ธิดาสีน้ำเงินปีนี้สวยงามน่ารักมากเลยนะคะธิดาสีน้ำเงินค่ะนางสาวพิราวันบุญพันธ์นะคะ และมีธิดาและบุรุษสีน้ำเงินสุดหล่อนะคะนายอภิจิตรสิทธิและนางสาววาสนาคำทองเทพค่ะเชียร์ลีดเดอร์สีน้ำเงินมาในทีมน้ำเงินชมพูนะคะวันนี้จะรอรับชมรับเชียร์นะคะรับชมแล้วก็เชียร์ตามมาด้วยขบวนรณรงค์สีน้ำเงินค่ะ รักษาระยะห่างหมั่นล้างมือป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ และขบวนรณรงค์ให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภทค่ะสีน้ำเงินใช้ คอนเซ็ปต์ของการ reuse นะคะอุปกรณ์มาเป็นขบวนรณรงค์ได้อย่างสวยงามค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสีน้ำเงินด้วยค่ะปีนี้ประธานสีน้ำเงินคือนางสาวจุฑารัตน์มังเขตแข็งและคุณครูหัวหน้าคณะสีน้ำเงินนะคะคุณครูกิตคณนามค่ะ ตามมาด้วยคณะสีเขียวค่ะ นำโดยคทากรนะคะนางสาวนิชาวรฉัตรนายวัชรเทพศรีสมบัติและนายทินกฤษแสนสุริวงศ์ค่ะ ขาวเขียวสวยงามสง่านะคะผู้ถือป้ายสีเขียวค่ะนางสาวปาริชาติกุลนามและนายนพชาติยะคุ้มพันธ์ค่ะ ธิดาสีน้ำเงินนะคะสวยงามค่ะมองครั้งแรกจะไม่ได้นะคะแต่เป็นนางสาวกันนิกาโตมินนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งค่ะและขบวนเชียร์ลีดเดอร์สีเขียวค่ะขาวสวยนะคะสง่างามมาในทีมของเจ้าหญิงนะคะ และสีเขียวนะคะก็ยังมีขบวนรณรงค์ค่ะให้เล่นกีฬาใฝ่ศึกษาไม่พึ่งพายาเสพติดรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะรวมทั้งให้ทุกคนห่างกันเพื่อที่จะ ป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะและสุดท้ายนะคะ ห่างไกลยาเสพติดทุกชนิดนะคะเพื่อชีวิตที่เป็นสุขค่ะ วันนี้ทีมนักกีฬาสีเขียวมีอะไรเล็กๆน้อยๆถือด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นธงสีเขียวนะคะหัวหน้าคณะสีเขียวคุณครูกิตติศักดิ์นาครินทร์ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านประธานนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะที่ท่านได้ให้กำลังใจลูกๆของเรานะคะสักครู่จะมีกิจกรรมพิธีเปิดและการโชว์เชียร์ลีดเดอร์ของทุกคณะสีค่ะเมื่อนักกีฬาทุกคณะสีนะคะไปถึงยังบริเวณอัฒจันทร์เชียร์แล้วนะคะให้ทุกคนเตรียมตั้งแถวเพื่อที่จะแสดงพิธีเปิดนะคะรวมทั้งคณะครูโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมทุกท่านด้วยนะคะ